ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้โปรแกรม POSPOS ผ่าน POS ของ EasyPrint กันนะคะ วันนี้เราจะจำลองเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับร้านอาหารนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือตัว POS นะคะ ก็คือตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ แล้วก็มีลิ้นชักนะคะ ก็คือลิ้นชักเก็บเงินตัวนี้ แล้วก็มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบนี้นะคะ และเครื่องสแกนบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับธุรกิจของลูกค้าเลยนะคะ ว่ามีสินค้าที่ต้องสแกนบาร์โค้ดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีการรับออเดอร์ผ่านตัว POS ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งลูกค้าออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกลูกค้าเข้ามาสั่งอาหารแล้วก็จ่ายเงินเลยนะคะ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือลูกค้าสั่งอาหารแล้วก็ทานแล้วก็ค่อยจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวมาลองแบบแรกกันก่อนนะคะ สมมุติลูกค้าสั่งอาหารมาเป็นสปาเกตตี้ลาซานญ่าหรือว่าน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็กดชำระเงินแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจ่ายเงินสด เราก็สามารถกด ชำระเงินแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะจ่ายแบบ e-payment นะคะ ให้เรามาที่คำว่าธนาคารตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่คำว่า QR code ตรงนี้ เขาจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้นะคะ เราสามารถกดตกลงเพื่อปริ้นและสำหรับ POS ที่มี 2 หน้าจอแบบนี้นะคะ ตัว QR code ตัวนี้นะคะ จะแสดงขึ้นมาตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนตรงนี้ได้เลยสำหรับตัวที่เป็น 2 หน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ทำการคีย์เมนูอาหารเข้าไปนะคะ ตัวหน้าจอฝั่งลูกค้านะคะเขาจะแสดงเป็นโปรโมชั่นหรือว่าพวกแคมเปญต่างๆ ของทางร้านได้นะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นหน้าจอเดียวนะคะ เราสามารถกดแท็บตรงนี้นะคะ เพื่อปริ้น ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าสแกนได้เลยนะคะ ซึ่ง QR code ตัวนี้นะคะ เป็นแบบล็อกยอดเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ อย่างเช่นนะคะตัวนี้เป็นยอด 660 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองสแกนดูนะคะ เขาจะขึ้นตรงนี้มาแบบ 660 แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตกลงแบบนี้ได้เลยนะคะ
ที่ใช้บริการค่ะ
เขาจะขึ้นเสียงแบบนี้มาเลยค่ะ นี่รายการอาหารของเรานะคะ จะถูกส่งมาในห้องครัวหรือบาร์น้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จตัว 8803 ตัวนี้เขาจะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เรานะคะ ลืมออเดอร์ที่เข้ามานะคะ หลังจากที่เราดึงออกเสียงเขาจะหยุดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวใบเสร็จตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเอาให้ลูกค้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวใบสั่งอาหารที่เราปริ้นออกมาตะกี้นะคะ จากเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่มาจากห้องครัวแล้วก็บาร์น้ำนะคะ เราจะเห็นว่าตรงในส่วนของครัวก็จะมีรายการอาหารแบบนี้แยกออกจากบาร์น้ำนะคะ เพื่อให้ระบบหลังบ้านของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงคำว่าหมายเหตุตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ มันจะมีให้เราเลือกทั้งทานที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้าน หรือว่าจะโน้ตเองก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการส่งอาหารให้กับลูกค้าของลูกค้าเลยค่ะ ว่ามีวิธีแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาใบเสร็จของเรานะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ชื่อบริษัทของลูกค้าหรือใส่โลโก้ของลูกค้าได้เลยนะคะ ก็จะมีพวกรายการอาหารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยอดเงินแล้วก็วิธีการจ่ายเงินนะคะ ว่าจ่ายแบบไหน แล้วก็มีพนักงานมีจุดขายที่เท่าไหร่ หรือว่าเลขที่เท่าไหร่ ก็มีครบเลยค่ะว่าหมายเหตุยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับแบบที่2นะคะก็คือลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะทานก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ วิธีการรับออเดอร์ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเราจะมีพนักงานใช่ไหมคะน้องพนักงานไปจดออเดอร์มาเนาะเราก็จะคีย์ออเดอร์ตัวนี้นะคะ เข้าไปใน POS นะคะ ก็จะมีสปาเกตตี้ลาซานญ่า ริซอตโต้แล้วก็อาจจะเป็นน้ำดื่มตามนี้เลยนะคะ ก็เป็นโต๊ะที่2นะคะ ตรงนี้ก็เราก็เลือกเป็น ทานที่ร้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าออเดอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกโต๊ะได้เลยนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนลูกค้านะคะ สมมุติมา 5 ท่านกดตกลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ใบ รายการสั่งอาหารนะคะ ซึ่งเราจะแยกเป็น2ตัวแบบนี้นะคะสำหรับครัวแล้วก็บาร์น้ำนะคะ ก็ดึงออกนะคะ นี้เลย ร้านที่ทานที่ร้านได้นะคะ POS นะคะเขาจะขึ้นโชว์หน้าโต๊ะแบบนี้มาให้นะคะจำนวนโต๊ะตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอากี่โต๊ะนะคะแล้วเข้ามาในหน้านี้นะคะเขาสามารถดูสถานะต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ว่ามีโต๊ะว่างมีลูกค้ามีรอชำระเงินแจ้งปัญหากำลังทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาที่บิลนิดนึงนะคะตัวเวลาเราชำระเงินนะคะ เราสามารถแยกชำระได้นะคะ สมมุติว่าคนที่1อาจจะอยากจ่ายแค่สปาเกตตี้นะคะ ก็กดเลือกแค่สปาเกตตี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ใบแจ้งยอดแบบนี้นะคะ ออกมานะคะ ถ้าเรากดพิมพ์ออกแบบมันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ให้นะคะสำหรับคนที่1สำหรับคนที่อยากจะแยกบิลนะคะก็จะขึ้น QR ล็อกยอดแบบนี้มาให้เหมือนกันค่ะ ส่วนถ้าอยากจะรวมบิลก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะรวมบิลระหว่างโต๊ะ1 3แล้วก็4นะคะ ก็รวมบิลแบบนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับ POS เองนะคะเขาก็สามารถสั่งผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ
สมมติว่า เราไปรับออเดอร์ด้วยมือถือแบบนี้นะคะ กดแบบนี้ได้เลย แล้วก็กดนี้นะคะ แล้วก็กดจองนี้ แล้วก็เลือกโต๊ะนะคะ ก็เลือกจำนวน ลูกค้านะคะ ว่ามากี่ท่าน มา2ท่านก็กดตกลงอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ระบบเขาจะส่งข้อมูลเข้าหาเครื่องแม่แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นรายการของในห้องครัวที่เราคีย์ไปตะกี้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วต้องการจะชำระเงินนะคะ ให้เรามาที่โต๊ะนะคะ แล้วก็พิมพ์ใบแจ้งยอดออกมาก่อนนะคะ ก็เราก็สามารถกดพิมพ์แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เขาจะให้ตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมี QR แบบล็อกยอดนะคะ เราก็สามารถเอาตัวนี้นะคะ เดินไปให้ลูกค้าที่โต๊ะได้เลยเพื่อทำการสแกนนะคะ หลังจากที่ลูกค้าสแกนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราปิดโต๊ะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือกดเข้าไปในตัวนี้นะคะ แล้วก็กดชำระเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่คำว่าธนาคารตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่คำว่า QR code ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงแบบนี้ได้เลยค่ะ
ที่ใช้บริการ
นี่ค่ะเขาก็จะเป็นพิมพ์ใบเสร็จตัวนี้มาให้นะคะ ซึ่งใบเสร็จตัวนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากที่เราขายไปแล้วใช่ไหมแล้วเราอยากรู้ยอดขายอย่างนี้ เราสามารถมาดูได้ที่ระบบหลังบ้านนะคะ ตัว POSPOS เองนะคะ เราก็สามารถดูยอดขายของแต่ละวันหรือแต่ละเดือนได้นะคะ วันนี้นะคะที่เราขายไปก็ยอดรวมเมื่อวานหรือวันนี้หรือว่ามีการเติบโตบวกกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าบิลขายไปเท่าไหร่แล้วก็เฉลี่ยต่อบิลเท่าไหร่รวมถึงช่วงเวลาที่ขายดีด้วยนะคะขายดีวิธีชำระเงิน ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ก็จะมีพวกนี่หน้าร้าน พวกรายงานก็คือพวกนี้เลยค่ะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวกระบบสต็อกนะคะ ซึ่งค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกเมนูอาหารนะคะ จะเป็น CRM อะไรอย่างนี้ก็มีครบเลยนะคะ ส่วนแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้นะคะ การใช้งานโปรแกรม POSPOS บน POS ของ EasyPrint นะคะ ก็ครบจบเลยนะคะ ส่วน EasyPrint เองนะคะ เราก็มีทั้ง POS ทั้งลิ้นชัก หรือว่าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จหรือว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะคะ หลากหลายรุ่นเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถทักไปสอบถามปรึกษาพี่ๆแอดมินได้เลยนะคะ